ครับคลิปนี้กับพาพี่น้องเข้ามา ซ้ำไม้ครับผมมาไม้เก่าของคลิปล่าสุดเลยนะครับ คลิปล่าสุดนี้เข้าหมานทั้งปลาคอทั้งปลาเข็งครับ แต่ว่ามักปลาเข็ง หลายกว่าเพราะว่าปลาเข็งมันตัวใหญ่เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยเอาแมงอันนี้มาครับแมงสะดิ้งเนาะครับ แมงสะดิ้ง แล้วก็มีทั้งนี่ครับจิ้งหรีดเพราะว่าผมได้แมงสะดิ้งมาหน่อยครับแมงสะดิ้งมันได้มาขีดเดียวเอง บ่รู้ว่าสิพอเบ็ดบ่ ก็เบ็ดผมยักมาใหม่พร้อมครับนี่50หลังเนาะ นี่เอาดวงน้อยๆนะครับมาใส่แมงสะดิ้งเนาะกะว่าสิมาเอาปลาเข็งครับ ถ้าเกิดว่าคลิปล่าสุดเท่านี้ดวงเบ็ดน้อยๆผมว่าสิได้หลายครับปลาเข็งหลอนหลายกับย้อนปลาเข็งล่ะปลาเข็งมันหลายเลยครับ ทั้งมันตัวงามนำเนาะที่เราได้ไป เดี๋ยวมาลองเบิ่งคลิปนี้ครับผม คลิปนี้มันสิเป็นจังไดมาถาลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ก็สิพอใส่แล้วครับผมบ่ได้ย้ายเบ็ดเด้อก็สิใส่ไปเลยครับ นี่ฟ้าหลังฝนครับตอนนี้ ฝนหัวก็ตกเศร้าครับ <laughs> ไม่ลุงนะครับฟังนี่ เอาโอเคครับเดี๋ยว ไปใส่เบ็ดกันครับวันนี้มันค่ำแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นนำกันครับผมมื้อนี้ กาใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม50หลังเนาะ แต่เดี๋ยวย่างกลับเบิ่งครับ ผมว่าสิร้อนหลายอยู่ดอกเพราะว่า ระหว่างใส่กินอยู่ต่อหน้าก็มีไหมครับ ปลาเข็งนี่ มันร้ายกาจครับผม เอาเบิ่งมื้อนี้มันสิร้ายได้ส่ำใดเนาะครับ แต่มื้อนี้นี่ผมก็สิมาเก็บบักหอยนำครับ เก็บบักหอยนำ ว่าสิเอาไป ทั้งไปเฮ็ดเหยื่อปลาใส่บั้งปลาไหลแล้วครับ พอเฮ็ดบั้งปลาไหลไปเดี๋ยวสิพาไปใส่บั้งปลาไหลครับจักหน่อยนี่ ก็มาเก็บบักหอยไปใส่เป็นเหยื่อนะครับ เทิง แม่เพิ่นอยากกินนำล่ะครับ ได้หน่วย ใหญ่ก็สิ เอาไปจิ้มกินแล้วครับ ผมเอาไอ้สวิงมาอยู่เดะ แต่ว่า อยู่รถพู้นครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็สิย่างกลับไปเบิ่งก่อนครับย่างยามกลับไปเนาะ เผื่อมีตัวครับ เดี๋ยว ถ้ามีตัวเดี๋ยวก็สิถ่ายเบิ่งนะครับ ผมสิย่างเก็บหอยขึ้นไปนำยามกลับไปนำครับ ยามกลับมาบ่เห็นมีหยังเลยครับ <laughs> ก็ร่อนหลายอยู่ครับก็สิเป็นซุมปลาน้อยแหล้วเนาะ แต่ก็เป็นปลาเข็งแหละแต่มันตัวน้อยครับที่ผมเห็นมันกินเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาถ่ายรูปนำกันตอน จัก3 ทุ่มครับถ้าบ่คือก็สิได้เปลี่ยนแผนเอาจิ้งหรีดลงครับแต่ลงเบ็ดดวงน้อยบัดนี้ ลงเบ็ดดวงน้อยบ่รู้สิได้ผลบ่ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดถ่ายรูปนำกันครับมื้อนี้สิคือบ่เรา <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันครับผม นี่ครับ ระหว่างขี่รถลงมายามเบ็ดครับ <laughs> ได้กบครับผม กบมันเต้นขามหนทางไปแมบครับ ผมก็เลยไปตบเอา นี่ ก็ เป็นแผลอย่างน้อยหนึ่งเนาะ เก็บไปก่อนครับผม ได้กบเนาะเรา ครับมาฮอดบัดนี้ก็ มาย่างเบิ่งเบ็ดครับ เมื่อกี้ลงมาได้กบครับตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาย่างเบิ่งเบ็ดเราครับบัดนี้ เอาสวิงมาตักหอยนะครับ นี่ตักแบบนี้เลย ชึบชึบ สองลูกเลยครับ เพราะว่าเห็นหอยมันอยู่กลางๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวก็ ตักหอยไปนำยามเบ็ดไปนำครับผม หลังแรกเรานี่หลุดครับ โอเคเดี๋ยวก็สิยามไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดมีอย่างเดียวก็สิถ่ายเบิ่งนะครับ บักหอยหลายเลยครับ โอ้หลายครับ <laughs> อุ้ย ครับผมส่วนบาทเดียวได้หลายหน่อยป่ะ ดูดิ หนักจริงๆเลย ปาดกระหนักแล้วเว้ยแนวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ ผมมา เอาไว้กลับมาครับคอยตักกลับมาเนาะเพราะว่ามันสิหนักตอนเฮา ยามเบ็ดครับ <laughs> เบ็ดก็เป็นยังไงเนาะคือมันเนาะครับ แมงสะดิ้งแมงสะดิ้งนี่เพิ่น ข้างหลังก็ยังบ่หล่อนอยู่ เฮ้ยสิเห็นปลาแล้วครับพ่อบัดนี้ <laughs> นี่ล่ะ โอ้ดีแล้วครับเดียวเดียวตามมาครับผม นี่เลยนี่เลย อู้เตรียมแรกครับ ตัวหน่อยบ่ยังคือมาติดเบ็ด นี่ครับ <laughs> กาโตพ่อเอาอยู่ครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเก็บครับผมแต้มแรกแหกมันครับผม โอ้ผมยามเบ็ดมาหลายเติบไปด้วยครับนี่สิเครื่องนึงก็ละ ยังบ่เห็นปลาเลยครับ ส่วนหลายนี่สิเป็นหลอนเนาะครับ โอ้ บ่ผ่านเลยครับแมงสะดิ้งนี่ คือจังปีกไก่ผมก็เคยใส่แมงสะดิ้งบ่ได้ผลคือกัน เดี๋ยวผมว่ามันต้องหวกแล้วครับหวก แบบอันนั้นสุดละชั่วสุดละ เราใส่ดวงเบ็ดน้อยๆครับปลาเข็งกับหวกนี่ เดี๋ยวถ้ามื้อนี้ถ้าบ่ได้พอ10ตัวก็สิพามาแก้มือครับเอาหวกมาแก้มือเนาะหวกก็น่าจะต้องเป็นตัวน้อยๆครับผมหวกใหญ่ก็บ่ได้เนาะ ส่วนหลายเป็นหลุดครับ หลุดกับหล่อนนี่ หล่อนเลยทั้งสองหลังนี่ หล่อนเลย เรียบร้อยแล้วครับ ยามเบ็ด50หลัง มีปลาเข็งตัวเดียวครับ <laughs> กับได้กบตัวนึงเนาะกบที่ได้อยู่ข้างล่างครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาหวกมาครับผมมา ลองแก้มือเป็นหวกครับรอบหน้าเนาะ เดี๋ยวก็สิย่างกลับครับบาดนี้ย่างยามกลับเบิ่ง ก็สิตักหอยเอานำมาครับบัดนี้ บ่ได้แนวหนึงก็ได้แนวหนึงจังดีครับผมปลาบ่ได้ก็ได้หอยเนาะ บ่อดตายครับหันบ่ขี้คร้านทางบ้านมีแนวกินตลอดครับผม หอย โอ้หน่วยใหญ่แท้อยู่ตรงกลาง นี่ตักเอาตักเอาเลยครับบักหอยนี่ นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวมันสิมุม โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็สิยามกลับเนาะครับบัดนี้ ก็สิตักหอยไปนำนะครับ ยามกลับคือจังเห็นมีดินนี่แหละครับ นี่ยังดินอยู่นี่ครับ ปลายังน้อ เฮ้ยปลาเข็งนี่ก็นี่แหละครับ โอ้แต่แม่นี่เจ๊แม่งามอยู่ครับแม่นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้งามกว่าแม่แรกอยู่ครับปลาเข็งแม่นี่ แถมที่สองครับผมปลาเข็ง <laughs> กลับมาเมื่อกี้ก็เห็นปลาอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ หอยห่อโอ้ได้มาหลายครับแต่ผมก็เอาบ่เบิดดอกก็มันหนักเนาะก็เลยบ่เอาหลายครับก็เราต่อไปอาจสิตักเอาอีกอยู่ครับ แม่คุก็มีครับไตออกก็มี <laughs> แม่คุอันนี้ตอนมาใส่ครับ โอเคนี่ครับ ปลาเข็งเนาะเป็นสองตัวครับผม ครับกบตัวหนึ่งแต่ว่ากบ ผมคิดว่าผมน่าสิปล่อยให้มันดีกว่า ปล่อยมันดีกว่าครับ เพราะว่ามันกระเทือนไหมครับบ่มี หมู่มัน ให้มันได้ ออกลูกแพร่หลานซะตัวผู้ครับไป แล้ว <laughs> แล้ว เอาโอเคครับผมกบกับปล่อยครับโอ้โห ดีโดดีดงไปแล้ว ก็เห็นสองแต้มไปแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับสิได้มายามอีกบ่เนาะ เดี๋ยวจังไดกะ ผมถ้าเกิดว่าสิมายามกะน่าสิเอาจิ้งหรีดครับลง ลองเบิ่งเนาะเผื่อปลาคอมันกิน ดีครับ แต่ว่าปลาคอผมว่าบ่น่ามีเพราะว่าผมใส่ต่ำครับผม ต้องปลาคอต้องไปใส่ลงให้สูงๆจักหน่อยเนาะ ฮะเดี๋ยวจังไดกะ ถามมาลุ้นกันครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งยามเช้าครับนี่ เมื่อคืนนี่เห็นสองตัวครับ บ่ได้มายามอีกรอบหนึ่งพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งยามเช้าเราสิมีพอสองตัวซ้ำเมื่อคืนบ่ครับ ผมว่างานนี้บ่ work ครับต้องเปลี่ยนเป็นไอ้ฮวกครับผม เปลี่ยนเป็นฮวกแล้ว ดวงเบ็ดน้อยๆนะครับฮวกก็ต้องแบบตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ น่าจะ work อยู่ครับแบบนั้น เดี๋ยวพามาแก้มือเถี่ยครับถ้ามื้อนี้ บ่คือแต่ผมก็ว่าบ่คือแล้วล่ะจนปานนี้ละ <laughs> มันหล่อน เมื่อคืนนี่มันหล่อนแบบ หล่อนนะโพดปัดปลามันกัด บ่เป็นตาติดดวงเบ็ดไหมครับ แต่ก็คือว่าแล้วครับ หากินเนาะครับ มันก็มีได้มีบ่ล่ะ นี่ เช้านี้มาแต้มหนึ่งแล้วครับ <laughs> ปลาเข็งน้อยครับผม ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด มาแล้วแต้มหนึ่งครับผมยามเช้าเนาะ เดี๋ยวเก็บกันครับ นี่ครับตัวหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ แต้มที่สองครับของเช้านี้ โอ้ สิแม่นงูกัดมันครับนี่ สิแม่นงูลาก นี่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นหางมันเข้าไปข้างในมัน สิแม่นงูกัดมันครับ บ่เป็นหยังครับผม กินได้ก็ โอเค เก็บครับผม ปลาติดเบ็ดตรงนี้ งูกัด เฮ้ย อีหลีครับ ปลาติดเบ็ดครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับ เช้านี้เฮา เอาสิได้ปิ้งหนึ่งอยู่ดอกครับ นี่เบิ่งทรง <laughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเค เก็บครับผม เบ็ดจะเบิดแล้วครับ แต่เห็นโตหนึ่งครับนี่ เห็นมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้แม่งามครับ แต่มันคือบ่มีแม่งาม แบบแม่ใหญ่คือจั่งฮวกครับผม งงอยู่นี่ แม่ ซุมตัวใหญ่กินฮวกบ่ฮึ นี่ครับ แม่นี่ก็ อู้ ปักมือละ <laughs> แม่นี่ก็โอเคครับผม ก็พอปิ้งนะครับ ปิ้งแซ่บๆนะแม่นี่ แต้มที่สี่ของเช้านี้แล้วครับ ได้หีบหนึ่งแล้ว เบ็ดก็สิเบิดแล้วครับ ได้ลุ้นอีกอยู่สี่หลังนี่ คือจั่งสิเห็นมีอีกตัว มีโตอีกนะครับ เห็นปากเบ็ดดิ้นหลังสุดท้ายเลย โอ้โห เป็นปลาค่อครับผม เป็นปลาค่อน้อยเนาะ นี่ครับ เป็นปลาค่อน้อยนะครับ หลังสุดท้ายเราลุ้นให้เป็นปลาเข็งบ่เป็น เก็บคือเก่าครับผม ตัวสุดท้ายแล้วนี่ บ่มีอิหยังละ เดี๋ยวเก็บกันนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับเช้านี้เราก็เห็นปลาเข็งอยู่4ตัวนะครับ เข็งอยู่4ตัวแล้วก็ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่งครับผม <laughs> แต่ทั้งปูครับ ปูนี่ผมสิเอาไป เป็นเหยื่อบังลั่นเนาะครับ เดี๋ยวมาสิพาล่องไปใส่เบิ่งครับบังลั่นนี่ กำลังเฮ็ดครับผม ผมเฮ็ดเองนี่แหละ <laughs> ปลามื้อนี้ก็ บ่หมานจั่งเที่ยก่อนนะครับ <laughs> ก็คือว่านะครับมีได้มีบ่นะครับ หากินเนาะก็สิให้ได้ไปตลอดมันก็บ่แม่นครับผม ก็มาลองเบิ่งซื่อๆครับ มาลองผิดลองถูกเบิ่งนะครับ คิดว่าแมงสะดิ้งมันสิกินครับผม แต่มันก็กินอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ถูกดวงเบ็ดเนาะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องเอาเป็นฮวกครับผมเหยื่อฮวกคือเก่าเนาะ มาใส่ แต่ว่าดวงเบ็ดก็เอาดวงน้อยลงก็ส่ำนี้นะครับส่ำที่เราใส่นี่ล่ะ ดวงน้อยลงมา เพราะปลาเข็งมันปากน้อยครับผม <laughs> เดี๋ยว พามาแก้มือแท้ละครับไม้นี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม